สวัสดีครับ มาพบกับครูตั๋วอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการฝึกในห้องที่ 15 และก็ 16 นะครับ เรายังอยู่กับ study ที่ 1 นะครับ study ที่1ห้อง 15 16 ทีนี้มาดูนะครับครูตั๋วจะให้ฟัง 2 ห้องนี้นะครับ ไปทีละท่อนเนาะ ไม่ยากนะครับ ห้องนี้อาจจะไปซ้ำกับห้องที่ 1 ก็ได้นะแต่ว่า เวลาเล่นก็อย่าลืมตรงนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมซ้ำแล้วกันนะครับอ่ะมาดูครับมาฟังกันเลย ซ้ำนะครับ วิธีฝึกก็ง่ายๆเช่นเคยนะครับก็ให้ฝึกแบบ ฝึกช้าๆก่อนนะครับแล้วก็พอได้ช้าแล้วก็ไปเร็ว นะครับอาจจะมีข้อติดอยู่นะครับมันจะอาจจะเปลี่ยนเร็วนิดนึงนะ D minor นะครับ E 7 แล้วก็ A minor เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับลักษณะที่เราเล่นนะครับก็จะนะครับเป็นแพทเทิร์นที่ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ ต่อไปถ้าไม่ได้นะครับให้ฝึกเป็นยังไงเราย้ำเสมอนะครับสำหรับมือใหม่ให้ฝึกทีละ2บรรทัดอย่างนี้นะ2ห้องอย่างนี้นะครับห้องแรก part แรกก็คือเล แล้วก็สายเปล่า ทีสายเปล่าแล้วก็ฟานิ้วหนึ่งแล้วก็กลับมาฟา ฝึกในวงเล็บนะครับเลทีฟาทีเลทีฟาทีเลทีฟาทีนะครับ ต่อไป E ตอนที่2นะครับตอนที่2อันนี้เราก็แบ่งงี้ครับ1 2 3แล้วก็ part นี้ part ที่4นะครับแบ่งเลย part แรก part 2 part 3แล้วก็ part 4นะครับเอาใหม่ช้าๆ part 1 part 2 part 3ไปเรื่อยๆ ไป ไปอีก ไป ต่อไปนะครับถ้าได้แล้วเราก็มาเล่นเป็นโน้ตคาเบ็ต1ชั้นนะครับ ตามจริงมันก็เล่นได้ทั้ง2อันเนี่ยทั้งนี้กับนี้นะครับ ขอให้จำอย่างเดียวว่า phrasing หรือประโยคเพลงมันเป็นยังไงนะครับ1และ2และ1และ2และ1และ2และ1 1และ2และ1และ2และ1และ2และ1นะครับ1และ 2และ1และ2และ1และ2และ1นะครับพอเราเล่นได้แล้วค่อยมานับในสัดส่วนของขบเบ็ด2ชั้นนะครับส่วนของเบ็ด2ชั้นคือตรงนี้ นะครับก็จะได้อย่างนี้ครับ นะครับ นะครับตรงนี้อาจจะผิดนิดหนึ่งเนาะทุกคน นะครับ ตัวลงไปว่าตรงตัวลาตัวนี้นะครับ แก้นิดนึงแล้วกันลาสายเปล่าที่5เนาะ ลาตรงนี้นะครับ มานิดนึงอาจ จะตาลายนะครับตอนพิมพ์นะครับ แบบนี้ครบแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ลองไปฝึกรวบรวมกันนะครับจาก EP แรกนะครับก็คือห้อง1ห้อง2ห้อง3ห้อง4ห้อง5ห้อง6ไล่มาเรื่อยๆนะครับพอได้แล้วก็ขึ้นไปซ้ำตามโน้ตนะครับตามหลักการของโน้ตนะครับแล้วก็อย่าลืมเนาะเวลาเราฝึกจนคล่องแล้วนะครับให้ เราใช้ลักษณะของนิ้วไม่ใช่สัดส่วนในโน้ตที่1นะครับสัดส่วนในโน้ตที่1ตรงนี้นะครับให้มันตรงกัน แล้วก็มีจังหวะเน้นด้วย นะครับ เน้นไปที่ห้องที่1สัดส่วนของ สัดส่วนโน้ตที่1ของทุกสัดส่วนนะครับ หรือบีทที่1นั่นเอง1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1อย่างนี้นะครับ อย่าลืมแล้วกันนะครับ ตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็ค่อยๆเล่นไปทีละนิดนะครับไม่ต้องรีบนะ ถ้าเราเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับเดี๋ยวเวลาเราเล่นมันจะดีเองนะครับมันจะดีขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะครับถ้าเราฝึกอย่างถูกต้องนะครับ โอเคนะครับก็ซ้อมบ่อยๆนะครับถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนนะครับจุดไหนที่ยังขาดตกบกพร่องอยู่หรือว่าไปฝึกแล้วเจอปัญหาใดๆนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ คอมเมนต์หรือว่าแจ้งมาใน inbox ของครูตั๋วได้นะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้าครับสวัสดีครับ